ครับ นี่เป็นลูก วิโก้สองล้านนะครับ เกิดจากแม่บ้านๆนะครับ แม่เป็นงัวไทย แม่สูงแค่ร้อยสามสิบห้านะครับ อันนี้อายุได้ยี่สิบมือนะครับนี่ เนื้อตัวเต็มเปียกเลยครับ หลังเบเรเซฟ นะครับ อันนี้แค่อายุยี่สิบมือนะครับ ขนาดใส่งัวไทยไว้ ถือว่า พัฒนาการกล้ามเนื้อขึ้นมาดีนะครับ เรียมตัวเรียมหยังใส่ได้เลย สี สีแดงดีนะครับ สีแดงดี มี มีเป็นปาน ออกขาวๆหน่อยนึง มีปานขาว